โอ้104
ก็ควงเขาไว้เลยเติมหรือบ่
เข้าแล้วเข้าแล้วดิ
โอ้ยอยากได้เงินยี่ดีเว้ย โอ้แรงเขาเลยวะ
เอา คำแรงมา
คำแรงมา เขาไว้
<laughs> เบิดหนาเวียกหนาหน้าแล้ว
บ่ทันได้เบิดมื้อนี้
โอ้แมนมือนี้เบิดมือนี้ <laughs>
มื้อนี้เลิกงาน ตะเว้นเนี่ย
เว้นกับ6 โมงแล้วล่ะนี่ เพิ่นว่าอีหยังก่อน เอาไว้ให้ตาหมู่จุด
หายอดกัน
เจ้าของมาท่าน
บ่ท่านลองเฮ็ด
ล่อง
ลองจุดเบิ่ง
จูดจักเทีย
นี่ยายอยู่ครับ อยู่โน่นเถียงหน้ามื้อนี้
ล้างไฟตัวตะมัว
ว่าจักมันสิเป็นจังได
มื้อนี้เลยมาเฮ็ดเองเบิ่ง
เอา ขอบคุณครับเอาแตะบังไฟตัวหมู่ตินี่
ให้ตะมูล่างให้ เราไปขาย
อันนี้ล้างเองเลยมื้อนี้ ตำไว้หลายบ่
เดี๋ยวนี้เบิดแล้ว30กว่าบัง
บ่ได้อาดแล้วไปครับรถไถแล้ว
ช่วงนี้กำลังค่ายาก
<laughs> นะเดี๋ยว
หน้าก็อยากไถของไฟก็อยากอัด อยากแยกล่างได้อยู่
ง อมาก่อน แล้
ผู้เพิ่นสั่งก็มีอยู่
วนี่นะ
เดี๋ยวบังนี่แหละเบิ่ง คันขึ้นก็สิอัดให้ต่อ
ตัวนี้มันล็อตเก่าบ่มือยังเป็นล็อตเก่า
ล็อตเก่าล็อตเก่า
บ่ทันได้ไปเบิ่งสมมืออยู่ มื้อนั้นพา
โอ้ยมันนั่นผสมมือกับมันลูกไส้มันตัวลอยตัวลอยอยู่มันในกะละมัง
จังว่า มื้อนั้นกายเพิ่นก็บ่บอกเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปแวะ
เอาอยู่นี่ซะก่อน ไปเฮ็ดหม่องจูด
โอ้
แล้ว
ให้กูตั้งให้บ่นี่
ทานจุด
โอ้ยอันว่าสิจุดไฟก็บ่โทรบอกกูดอกกูเสียบังนั่นกูมาล่องซั่นดอก
เอาไปใส่ฐานจุด
มึงคือตารางสั้นเว้ย
ไปใส่โน่นเก่าหุ่นบ่
ท่าน
นี่
เดี๋ยวกูไปบัง
เอามาไม่ล่างอยู่นี่ตัว
เดี๋ยวมาเติมบ่
เอาไปนอนโดนเหรอ
โอ้จะเป็นสองบังเด้อบ่นี่มา เนี่ยตั้งฐานใส่ คู่สะจกไม้นี่ล่ะ ไอ้วิปอไปเอามาอีกบังหนึ่ง จิล้างท่านบ่
เอา
ทั้งสี่ล่ะ
ผมจวด
มันบ่ได้เฮ็ดยากปานใดดอกฐานมันพี่น้อง ว่าต้องมีทอเนี่ย เดี๋ยวรออีปอมาจะเข้านะครับจังสิเอาขึ้นฐาน มันสิเป็นสองบังมื้อนี้เอาคลิปนี้สิมีสองบังพี่น้อง เพิ่นจุดก่อนหน้านั้น นัดกันไว้แล้วนะครับ นัดที่สองนัดแรกผมพามาเปิดฤดูกาลเนาะนัดที่สองนัดกันไว้บัดมื้อนั้นฝนตกมา ถ้าอยู่ฝนตกมาบัด ว่าแม่นเพิ่นสิบ่จุดกันผมอยู่ในบ้าน บ่ได้เห็นซ้ำ เอาถ้าเบิ่งถ้ารุ่นน้ำกันครับพี่น้อง เอาขืนฐานแล้ว เดี๋ยวนมสิย่อย
นมแห้งนมแห้งอ่อน
มามึงก็กันเจ้า
ทางนี้ได้อยู่
มึงมาสู่เบียร์ใส่นาเดียว
เสียงมันไห้อีกทางหนึ่งกำลังล่างครับสองบัง ตู้หางกันเลย
ส้นกันแล้วส้นกันแล้ว
ตู้ใส่แล้ว
สิบ่ถามสิมัน
บ่
นาเที่ยงไร
นี่
ได้โพดบ่
สุพจน์จันเจริญ
เอาแต่งดีๆ
นอนใส่นอนมัน
พร้อมกันพร้อมกับว่าพร้อม เสร็จได้แล้วโอเคกล้องพร้อมเอ้ยพ่อแมนกล้องพร้อมเวลาพร้อมเดี๋ยวหาหมองนอนเอ็นกัน
ร่มขอบ้านอยู่แล้วละ
พวน พูดละให้มันเนื่องไปทางพูดละเตาท่านพุ่น
3 2 1ไป
โอ้บ่ขึ้นท่าน
แองบ่
แหวงบ่เห็นหยังเลยบาน ไอ้พดตายดีเบิ่งเด้อโอ้พี่น้องกล้องก็ขึ้นบ่ทันทึงจับนาฬิกา
เผาแล้วครับเผาแล้ว
โอ้นี่แมปข้างบน เจียว เด็ด
เป๊ะ
อย่าลาเด้อ <laughs> อย่าลาสายตาเด้อท่าน
เบาดิ
เบาพร้อม
ไฟยังว่าท่านเศร้าลุกอยู่
ไฟไหมวะ เดี๋ยวกล้องละอาศัยกล้องละ
เออ
นี่ยังล่ะ
ไหนล่ะ
วางไหน ดีนะให้มันเห็นเด้อ
ไหนล่ะ
กล้องงามบ้านี่60ผ่าน
กล้องไม่เห็น
กล้องเสีย โอ้ยกล้องก็ได้
ไอ้พด จ้องไว้ไหม
เห็นว่าวัน
70แล้ว
เห็นว่า
ตาเป่าเด้อบัดพี่น้องกล้องหาย ฝ้าสลัวปานนี่
โอ้ยพี่มาห้างพี่ละอีหยังวะ
สิ ใช่ไหนล่ะ พุ่นแล้วเห็นแตะอีโลแล้วพุ่น
ก็ถือว่าใส่ได้อยู่
ไปแล้วเด้120กว่าแล้วเด้
เอามันบ่เห็นดอก
เพิ่น
แต่ว่า
140แล้ว
ตอนมันเสียกล้องนั่นมันเบาละ
เบาแล้วติ
มันเบามันก็โอเคอยู่ถือว่าผ่านอยู่ดอก
<coughs> ร้อยนี่ถึงแท้ใช่ไหม
หนักหา
ร้อยถึงตอนนี้พี่น้อง
ใส่ได้อยู่ดอก
120เนาะ2 นาที บวก30 150 160ไปแล้วนี่พี่น้อง สิแม่นลงแล้วล่ะขันปานพี่เนาะ
แมน
มันบ่เห็นแต่ว่า ตอนเบาๆนั่น ถึงแท้ละร้อยเนาะ
แมน
เอานี่ตัดเลย ทวนเบื้องโหลด
มัน คำบัด กล้องก็จะว่าเป็นทรงใด
เอาได้อยู่ได้อยู่ เอาพี่น้องเบิ้งทำได้ดีเอาล่อเบิ้งอีก บางหนึ่งแต่ว่ามันเริ่มสลัวแล้วล่ะ6:30แล้วเนาะ
คันกลางเว้นกว่านั้นก็สิเห็นดีดอก
แอนพี่น้องเบิ้งเวลาเบิ้งทำเลดีๆแล้วกัน
ถือว่าผ่านอยู่ ลำตัว
ลำตัวหางเอาใส่ใส่หาง
หาง เฮ็ดสูตรท่วงเหล้า
สูตรของเรา ลำตัวยาวเท่าไหร่
บอกว่าถือก บอกว่าถือกมันท่วงจังไดดอก
ลำตัวยาวเท่าไหร่
ลำตัวประมาณ22เซน
เอา พี่น้องพิจารณาเบิ้งนะครับเอาอีกบังหนึ่ง
ร้อยพันนี่ดอก
หลุนน้ำการลอยขึ้นครับเอานี่มืดแล้วนี่ ทางผีเงี้ยมันสิได้เห็นบ่ โอ้ยมันห่วงไก่แต่น้อง
มันนอนหนีบ่แม่นบ่
โอเคแล้วล่ะ
อยู่แม่นหมองนอนมันละ
โอเคยัง
โอเคเดี๋ยวพันซ้ำนี่พัน
ว่าเจ้าของเฮ็ด มือเฮ็ดหยังถือกอยู่ดอก
เนี่ยแหละพี่น้องเบิ่งประมาณ20 21 22น้ำโต
โอ้ย พอประมาณ220อยู่ดอกเออ120อยู่ดอก
ลอยขึ้นได้อยู่ มาคำผด ขึ้นแล้ว เดี๋ยว ทางพี่ย้อนแสงแล้วนั่นแสง
แล้วนะ
อย่างคือเขียนก็ยังเป็นแต่งหมึกโดนนึงยกๆเหมือนบางเหมือนกัน
ฮะ
บางนี่คือเขียนแล้วก็แล้วเลย
เอาเลย
3 2 1ไป
โอ้ เบิ่งหันผ่าค่าเด้พี่น้องเอ้ยไม่มันเลื่อนเห็นเสียงสนั่นละ
นั่นละจำนั่นละ
เห็นสนี่ละเอา
โอ้นี่นี่นี่
กล้องฮะ มาบมาบมาบตรงเลยนี่
นี่ เอ้ยขวนขาวขวนนอนดีบ้านนี่
ยังมีมาบมาบ
งามกว่าจุ้ยงามกว่าเขียวไปได้ พะโล่ง
เห็นอยู่หันจังสัน
บ่เห็นบ่
60ผ่านไป
มันนี่น้ำบ่เป็นหยังดอกว่าท่านบ่นี่
นำเลยเด้อไม่ละหนีออกทางฮะ
ฮะ
บอกว่าถึงมันมีหยังเลยแปน บัว
ลงเร็วอยู่บ่
มันก็ธรรมดา
บ่ว่าปานไหนมันเนาะ
มันก็ลงมันก็ได้ซ้ำนี่แหล้วเนาะ
ตั้มเหรอเต้นี่
ซ้ำไหนเรา
ฮะ80 80 90 90แล้วนี่
ผมหูเร็วอยู่
หันเห็นกับไวลารถ
โอ้ไปอยู่ข้าเหรอวะ
มันบ่มีลมอ้าวว่าแต่เห็นได้แต้ม
ว่า
เป็นร้อย
60 40 104
4 คะแนน
นี่
ได้กินคือเก่า
บัดบังเจ้าของเพียงบ่เห็นวะ
โอ้ยไปผิดทางแน่มึงมานอนพี่มันสิไปทางนั่นอยู่มันว่า
นี่พี่น้องนะ
เจ้าของบ่เห็นไหม
ขวาไปนอนขวาไปนอนท่าน
ครับ 1 นาที 44 วิ
บ่ ได้กินคือเก่า
60 บวก44นะครับ104อ่ะ
บังนั่น
บางนั่นสิบาง120 130นี่นะพี่น้องเห็นนะ
ละ
เห็น
เย็น
ลอยขึ้นครับพี่น้องพิจารณาเบิ้ง ฮาโลงเบิกฟ้า สิงห์ฝากเสียวครับอ่ะ ไปพบพอกันคำแล้ว แสงว่าเห็นแล้วพี่น้องจังว่ากันคลิปไหมครับ